ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่ง ราคาวัวครับ อำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อแยกส้มป่อยน้อยครับมื้อนี้วันจันทร์เป็นมื้อเสริม ก็สิเบิ่งให้หลากหลายครับงัว ฝนตกจืดแน่ งัวบ่หลายปานใด เบิ่งให้หลากหลายเด้อโอเคตามผมมาครับ อ่านี่ครับ มื้อเสริม สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันจันทร์เป็นมื้อเสริมครับ จืดแน่ฝนตกครับ อืม พี่น้องก็สิอยู่ทางขอบ จังแห้งแน่พี่น้อง พาพี่พาน้องเบิ่งหลากหลายเด้อเพองัวบ่หลายปานใดมื้อนี้ แม่ลูกนี่สี่หมื่นสี่ อืม แยกอยู่บ่
แล้วแต่มัก
แยกนี่แม่เท่าไหร่
มักแยกก็แยก
แม่เท่าไหร่แยก
แยกแม่ก็สองหมื่นสาม
แม่สองหมื่นสาม
อืมลูกสองหมื่นเอ็ด
ลูกสองหมื่นเอ็ด แม่มันสม
สมไปแล้ว
สมโตไว้จักเดือนล่ะ
สามเดือน
สามเดือนพี่น้อง ลูกก็สิส้นฟรีแม่ สมโตไว้สามเดือน ไทยบ้าน อืม ระบือเรียบๆติดหนังทอง ไทยบ้านครับ สี่หมื่นสี่ห้อง ต่อรองได้ แต่แยกกับแม่ สองหมื่นสามลูกสองหมื่นเอ็ด ลูกตัวแม่ตัวนี้ อืม แม่สูงครับร้อยสิบ ร้อยสิบห้า บวกลบนิดหน่อย ลูกวันเมตร ห้า
สามหมื่นเจ็ด
สี่หมื่นสี่พันบาท
เบี้ยเบี้ย
ย่อยให้สี่หมื่นยังบ่ขายอยู่
เอามึนฝากเบอร์บ่มาจากไส
ฮะ มาจากสำโรงทาบ
ฝากเบอร์อยู่บ่
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวเอามา
หนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
เจ็ดสามศูนย์สี่
เจ็ดสามศูนย์สี่ถ้ามื่นมาจากอำเภอ สันวงทา สุรินทร์เนาะ
ครับ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ครับ
มาเมืองไทยบ้านเอามาคมเดียว
คมเดียว
เออ
ช่วงนี้ซื้อบ่หลาย
ชาลูลี่
ครับ
สี่ตัวพี่น้อง ขายแล้วบ่นี่
ครับขายแล้วเหลือแต่ตัวแดงครับ
อืม โอ้นี่ขายแล้ว
ครับ
ว่าประมาณเก้าเดือนเนาะ
ครับเก้าเดือน
เท่าไหร่ครับขายแล้วนี่
ผมขายแล้วขายอยู่ที่สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันบาทนี่ครับพี่น้อง
ขายไปแล้วสองหมื่นสาม
งัวเก้าเดือนสูงวันเมตรหนึ่งตัวผู้
ครับตัวผู้เก้าเดือน
เล่นี่เด้อเบิ้งเพื่อเป็นนั่นเปรียบเทียบราคาครับ สองหมื่นสามพันบาทนี่ครับ
ร้องอยู่ที่สองหมื่นห้า
โอ้สองหมื่นห้า
ครับ
ได้ขายสองหมื่นสาม
ครับผม
อืม ส่วน นี่แหละ นี่ขายแล้วเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ร้อง สามสิบห้า
อืมได้
ขายสามสิบสามห้าร้อย
อืมใช่ ลองสามหมื่นห้า
ครับ
ได้ขายสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับ
อืมว่ากี่เดือนนะสิบสี่สิบห้าเดือน
วัวสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนครับ
ครับ
ลี
ตามตามใบเกิดนะตามใบผสม
อืม สูงครับร้อยสิบบวก
สูงร้อยสิบแปด
อืม
ผมวัดแล้วร้อยสิบแปด
สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับร้อง
ขายแล้ว ดูเพื่อเปรียบเทียบราคาเด้อตัวนี้ ขายแล้วเท่าไหร่ครับนี่
ขายแล้วสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่เลยอืม
ครับ ร้องสองหมื่นห้าห้าร้อย
สูงเมตรครับเมตรนิดหน่อย
ครับ
เก้าเดือนเนาะ
ครับเก้าเดือนเหมือนกันครับ
โอ้นี่ราคาสองหมื่นสี่พี่น้องว่ะ อืม ชาลูลี่ นี่ตัวนี้ตัวแดงนี่ยังบ่
ตัวแดงนี้ยังครับ
อืม
ตัวนี้ร้องอยู่ที่สี่พันห้าครับ
สอง
ครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
ครับ
อืม เหลือตัวเดียวมานเลยตัวมานได้เศร้าเลย <laughs> เอออันฝากเบอร์ไหมครับสะดวกไหม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าหกเจ็ดหก
ห้าหกเจ็ดหก
ครับผม
สังขะสุรินทร์เนาะของครับสุรินทร์
ครับ ครับ
โอ้มานได้เศร้า ลูกห้าหมื่นห้า
สามตัวแล้ว
ครับผม
ขายสุดคืนยังวะ
อืม
คนพกเราเลยกี่ขาด
มาอ้วนบ่มาสองนัดเนาะบ่ได้ลง
ร้อยยี่สิบห้าบวก ลูกจักโตแล้วไงสอง อืม นี่ลูกวันแปดเดือน แม่นี่สมโตไว้จักเดือนก่อน
หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้วเนาะห้าหมื่นห้าพี่น้อง แยกนี่แม่เท่าไหร่ครับ
แม่สามหมื่นกว่า
สามหมื่นสองพันห้า ลูกเสืออยู่สองหมื่นกว่า อืม งัวลูกสองเป็นงัว
มาใหญ่เลยนี่หกเดือนเขาเดือนที่เจ็ดแล้ว
ขาวงัวโบด ใช่
นมก็เต้าใหญ่แล้ว
ห้าหมื่นห้าแม่ลูก ไม่ใช่ว่าขายเอาทุนคืนหน่อยไงวะ
ขายทุนขึ้นแล้วเนาะ
ฝนตกขายมัน
อืม
ได้ดอก แต่บ้านไหนผู้ให้ไปขาดทุน
อ๋อแม่ลูกครับเบิ่งกันเปรียบเทียบราคาครับห้าหมื่นห้า แม่ก็สามหมื่น กว่าสามหมื่นสองห้าร้อย ลูกก็สิสองกว่าครับ ห้าหมื่นห้า พ่อใหญ่มาจากกันรัตนะ สุรินทร์ อ่าเบิ่งเปรียบเทียบราคาครับ
ขายบ่
ก็ได้ขาดแล้ว
เก้าพัน
เครื่องจัดครับเชิดดี สูงร้อยสี่สิบห้าบวก โอ้ตัวนี้สมโตไว้
ครับครับ
สามเดือน
แม่น
อืม นม สมโตไว้สามเดือน นาคมนี่เครื่องจัด สมไว้ในท้องนี่ตัวลูกตัวที่สอง
รถที่สอง
อืม ลูกตัวที่สองครับสมไว้ สมโตไว้สามเดือน ค่ามันเท่าไหร่
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพี่น้อง ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ราคา
ต่อรองได้
ฮะ
ต่อรองได้อยู่
ต่อรองได้ต่อรองได้
หกหมื่นเจ็ดพันบาท ห้องลามครับ สีประการสุก หกหมื่นเจ็ดพันบาท สมโตไว้สามเดือน ท้องสอง นี่ก็สูงครับมันร้อยสี่สิบห้าครับ พี่นมสมยังว่าที่เคบ่
พีเคครับ
อืม สมมาจักเดือนละ จักเดือนแล้วบ่สมมาจักเดือนละ
สามเดือน
สามเดือน สมไว้นี่ท้องท้องสอง ท้องสอง
ท้องแรกครับวัวสาวท้องแรก
อ๋อท้องแรกบ่ครับ อืม ท้องแรกครับ ขาแข็งใหญ่ ค่ามันเท่าไหร่ครับต้นต้น ห้าหมื่นสี่ อืม ห้องต่อรองได้นะครับเนาะห้าหมื่นสี่ เครื่อง ห้าหมื่นสี่พันบาท สองตัวบ่มา มีอีกบ่
สี่ตัว แม่ลูก
โอ้นี่แม่ลูก ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกตัวที่สามไม่ทองครับ
โอ้สมตัวหรือสมหลอดไหมครับ
สมหลอดครับ
พี่หนุ่มสมยังไงตัวนี้
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับแป๊บนึง
อืม โอ้นี่เป็นใบตัวที่สาม
ไวเซต หนึ่งหนึ่งหกครับ
ทศพลนี่มั้ง
ครับผม
อืมสมใบวันที่ยี่สิบแปดสิงหา
แมนแมนครับ
ลูกสองในท้อง
ครับตัวที่สามไม่ทองครับ
เออสามในท้อง แม่สูง ร้อยสี่สิบบวกครับ ตัวที่สามในท้องสมใบเด้อ นี่ลูก ลูกกับว่าร้อยยี่สิบห้าครับ
ลูกร้อยยี่สิบครับ
อืม ลูกตัวแม่จักเดือนแล้วครับนี่ ลูกมันจักเดือนแล้วพี่หนุ่ม
แปดเดือนครับ
เท่าไหร่ก็ แปดเดือน ค่ามันเท่าไหร่ก็แม่ลูก
แม่ลูกหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทแยกบ่
แยกครับแยก
แยกนี่ลูก
ลูกสามหมื่นครับ
ลูกสามหมื่นแม่ก็สิเหลือ
แม่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันบาท ลูกสามหมื่น แม่ลูกเบื้องมุมกว้างๆ แม่ลูกนี่หกหมื่นห้าครับ เอามาสี่ตัว
ครับผมสี่ตัวครับ
พี่หนุ่มสิฝากเบอร์บ่
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
อุทุมพรศรีสะเกษเนาะ
ครับผม
หมาลองมื้อนี้
มื้อนี้ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ครับบรรยากาศก็ดีครับ
บรรยากาศก็ดี อ๋อมันหมานเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
มาเบิ่งแม่สาว ขึ้นวังเสาร์วะยายนี่ อืมขึ้นวังเสา สูงครับร้อยสี่สิบบวก เขาเฮ็ดมาน่ะ สาว ลำตัวยาวนี่ครับขาแข้งใหญ่ใช้ได้ สูงร้อยสี่สิบบวก แม่สาว สิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ อืม ห้องเท่าไหร่ย่ายห้องเท่าไหร่ ห้องเท่าไหร่นี่ หกหมื่นบาท ต่อรองได้อยู่นะครับราคาห้อง หกหมื่น เอาย่ายมาจากไสโน สะลงทาบสุรินทร์เนาะ อืมขอบคุณครับสวัสดีครับ ย่ายมาจากสะลงทาบ อืมงานแล้ว อนาคตพอพันธุ์ไปคุ้มฝูง ลวงใส่ ใช่ <laughs> อืมย่น สองปีแล้วบ่ครับม่วนสองเหรอ มันมันสมเป็นแล้วบ่ อืมสมเป็นละ สมได้จักตัวแล้วครับ สองบ่ อืมเพิ่งหัดได้สองตัว เมื่อประมาณสองปีอะ ห้องเท่าไหร่ก็ ห้าหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าพันบาท อืม หนังหนานี่ครับ สูง ประมาณร้อยสี่สิบครับ สูง มาตัวนี้ แม่สาวน้อย จักเดือนเก้าเดือนสิบเดือน ขาวค้ามเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันบาท อืม อันร้อยยี่สิบครับสูงร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบ สองหมื่นห้า หามาสองตัวบ่ เอามาสองตัว ให้อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวไหนตัวนี้หรือตัวแม่สาว โอ้แม่สาว แม่สาวในของหน้าบ่ โอ้เจ้าเดียวกัน โอ้นะครับยาย ก็แม่สาวแล้วก็มาผู พ่อพันธุ์แล้วก็มานี่เด้อเจ้าเดียวกัน อัน หน้าฝากเบอร์บ่สะดวกบ่ ศูนย์แปดแปด สามหกหนึ่ง หกสามห้าแปด มาจากกัน สะลุงทาบเนาะขอนความสวัสดีครับ มาจากสะลุงทาบโอ้เจ้าเดียวกัน ผู้ โอ้ตัวแดงนี่ลูกตัวนี้
ครับตัวนั่นลูกก็พุ่น
ลูก จักเดือนแล้วครับลูกมันนี่
ลูกมันแม่นจะสี่เดือนสามเดือน
สองสาม สาม แม่มันสมหรือหรือท้องว่าง
ฮะ
แม่มันสมหรือหรือท้องว่าง
ย่างย่างย่าง
ท้องว่างอืมเครื่อง
ท้องว่าง
อืม แม่สูงครับร้อย สี่สิบบวก ค่ามันเท่าไหร่โคมแรก
ไอ้ ต้องเบิดนี่บอก
แม่โคมแรกนี่ค่ามันนี่แม่ลูก
คมแรก คมนี่อยากได้หาหมื่น
ห้าหมื่นบาท อืม แม่ลูกเด้อพี่น้อง ลูกจักโตแล้วครับนี่สองหรือสามแล้วบ่
ลูกสามตัว
สามเลย ห้าหมื่นบาท ลูกตัวแม่ โคมแรกห้าหมื่น
แม่ลูกลูกตัวแม่
โคมสองนี่นะครับ
ลูกสองอยากได้ สี่สิบเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด อืมลูกตัวแม่ให้กันครับ สี่หมื่นเจ็ดพันบาท ลูกก็สามเดือนครับ ประมาณ แม่นี่ลูกผสมเล่ เล่ผสม สี่หมื่นเจ็ดครับแม่ลูก แม่ก็สิจอยแน่ครับ ทั้งสองตัว ตามราคาครับ โคมสองนี่ก็ลูก สามตัวแล้วพี่น้อง อืม ห้าหมื่นกับสี่หมื่นเจ็ด
ง่วงบ่เลี้ยงเนี่ยว่า ขย้อนขย้อนเน้นบ่ลูก
อ๋อมีการซื้อขายอยู่
เอาตัวเว้านำเพิ่น
<laughs> เอาฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่
ฮะ
ฝากเบอร์บ่สะดวกบ่
ฝากเบอร์บ่
หรือ ครับ
เบอร์ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกห้าหกหนึ่ง
หกห้าหกหนึ่ง
ครับผม
อ่ามาจากอำเภออัน
คุณตุพรครับ
คุณพ่อเนาะ ศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> เป็นไง แม่ลูก ลูกตัวผู้ลูกมันจักเดือนแล้วครับ
มันสี่สี่เดือน
สี่ห้าสี่
สี่เดือนเนี่ยแหละ
แม่มันสมหรือบ่หรือท้องว่าง
ย่างย่างสองวาง
ยังท้องว่าง แม่สูงนะครับร้อยห้าสิบห้าบวก ลูกจักโตแล้วครับตัวนี้
ลูกตัวเดียว
โหลูกแรก ค่ามันพยาห้องเลย
ห้องเจ็ดแปด
เจ็ดหมื่นแปด อืมลูกกระทบ เจ็ดหมื่นแปดพันบาท ลูกแรกแม่ท้องว่างครับลูกตัวผู้ เจ็ดหมื่นแปดพันบาท ฝนตกนะครับยากยากแน่นิดนึง เจ็ดหมื่นแปดพันบาท แม่ลูก เจ็ดหมื่นแปด ลูกตัวผู้ มาแม่นี่แยกลูกออกป่ะ อืม ลูกจักโตแล้วครับนี่ สอง เฮ้ยท้องว่างป่ะอืม สูงครับร้อยสี่สิบห้าครับ บวกลบนิดหน่อยค่ามันเท่าไหร่พ่อใหญ่ สี่หมื่นแปด แยกออก เครื่องก็มีครับ สี่หมื่นแปดพันบาท ห้องนะครับต่อรองได้ หาพ่อใหญ่ฝากเบอร์บ่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งอุทุมพรศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ
สองคนใส่บาปเด้
อืมเครื่อง
ไอ้นอลานอจังมา
อ๋อลูกจักโตเลย
ดีนี่ล่ะ
ยัยลูกสองแล้วบ่เนี่ย
ผมลูกตัวนี้ลูกแรกนี่
ลูกแรก
เออหัวลูกแรกเอง
แม่มันสมหรือบ่หรือท้องว่าง
บ่บ่บ่ทันสม
แม่ท้องว่าง สีแดง ร้อยสี่สิบบวก
ว้าหัวหน้า
ลูกตัวแม่
หายแล้ววะ
ลูกก็ประมาณ สาม สี่เดือน พ่อใหญ่ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้องห้าสิบบาท
ห้าหมื่นห้า พ่อใหญ่แยกนี่ลูกเท่าไหร่
จะได้ตัวลูกมัน
<laughs> ท่านแยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกมันต้องสองหมื่นสาม
สอกสองหมื่นสาม
มานั่นมาบังมาบัง
แม่ แม่สองเท่าไหร่เอ้ยแม่สามเลย
ไปเฮ็ดครับพ่อ
แม่ก็สิว่าสามหมื่นกว่าเลยเนาะ
บ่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 
อืมแม่ลูกห้าหมื่นห้า สีแดง
บ่บ่ให้เบิ่งได้ละบ่มีตุนมีหยัง
ตัวเธอกับตัวเจ้าบาทร้อยคุณ
ตัวแถวแถว สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ อืมสามหมื่นสี่ ว่าร้อยคุณไงสิส้นปีเลย สามหมื่นสี่พันบาท หนังหนาดิ สามหมื่นสี่ครับตัวผู้เลย อะไรเงี้ย สามตัวบอกมา มีอยู่บ่
สี่แม่นั่น
ให้อีกตัวหนึ่ง ให้อีกตัวหนึ่ง
นี่ดิ
โอ้เท่าไหร่นี่ใช่กลาง
ตัวนี้เอา ผม สองหมื่นแปด
ง้อแม่สาวหรือแยกลูกนี่ เบิ่งนมน่ะสิแยกแยกลูกครับ น่าสิได้ลูกตัวหนึ่งครับ อืมร้อยยี่สิบห้า ง้อนี่ได้ลูกตัวหนึ่งบ่ครับนี่ ผมเบิ่งนมมันนี่
ก็จะได้ยินฉันแล้ว
อ่าง้อแยกลูกออก ขามันเท่าไหร่
เออเออเออ
ขามันเท่าไหร่
นี่บ่
แม่นครับ
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดเออ สมแล้วบ่หรือท้องว่าง ว่างวะนี่
บ่ทันสมดอก
อืมสองหมื่นแปดห้องเนาะ ต่อรองได้ อืม สองหมื่นแปดพันบาท เขาเพื่อให้ ฝากเบอร์มาสะดวกบ่ เบอร์โทรมีบ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ด
แปดเก้าห้าศูนย์
แปดเก้าห้าศูนย์อยู่อำเภอ
มันเงาบุญบุญห้องนี่ละ
เมืองบุญขอบคุณครับสวัสดีครับ เออ เมื่อพญเสือบ่มา
บ่คนให้ คนมาเอง
<laughs> ฝากความคิดฮอดไปหาใหญ่เด้อ ฝากความคิดถึงไปหาพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่เสืออยู่บ้าน แยกลูกออก ลูกจะโตลูกตัวเดียวต้องเบิ่งเขามันน่ะเบิ่ง นมท้องว่าง สูงครับร้อยสี่สิบ เท่าไหร่ครับนี่ค่ามัน สี่หมื่นหก นี่ครับ สี่หมื่นหกพันบาท แยกลูกออกครับลูกตัวหนึ่ง งัวลูกกระทบ สี่หมื่นหกพันบาท ราคาห้องต่อรองได้ เอามาตัวเดียว โอ้นี่ก็แม่นบ่
แม่น เพิ่นก็แม่น
นี่ก็แยกออกแค่ไหมพ่อนี่
แม่น
เออลูก ผสม เท่าไหร่ครับค่ามัน
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้า อืม สูงครับร้อย ประมาณยี่สิบห้าครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า งวดนี้ก็แยกลูกออกลูกจักโตแล้วครับสอง
มันสมแล้ว
อ้าวสมแล้วบ่
แม่น
สมโตหรือสมหลอด
สมโตสมโต
สมโตไปจักเดือนแล้วครับ
มันสองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือนกว่าแล้ว
แยกลูกมันออกไปแล้ว
อืมแยกลูกแล้วก็สมโตไว้สองเดือนกว่า ราคาสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันห้า
สองหมื่นสามพันห้าร้อย ห้อง ต่อรองได้ สมโตไว้แล้วพี่น้อง มาตัวนี้จังแม่สาว สองหมื่นหกพันห้า แม่สาว หัวประมาณปีวะ
ประมาณปีหน่อยๆ
ตัวแม่ สองเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพันห้านะเออ สาวน้อยสูงครับร้อยยี่สิบบวก อืม เบิดแล้วเนาะมา
แม่นมีสามตัวฝนตก
อืมฝนตก
บ่กล้าเอามาหลาย
มาแล้วมื้อนี้
บ่บ่บ่
<laughs>
ว่าสิบ่มาพุ่นล่ะ
โอ้เออฝากเบอร์ว่าสะดวกบ่
เบอร์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์
ครับจากเขื่องใน
เครื่องใน
ครับ
อุบล
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
โอ้มาไกลตัวนี้
บ่ไกลดอกไปสู้นะ
<laughs> เดี๋ยวเนาะเห็นอยู่ หลังมื้อนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย